คาดปี สองพันยี่สิบเอ็ดทับสองพันยี่สิบสอง น้ำตาลโลก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดสามหก ล้านตัน อินเดียฝนตกหนักรอบร้อยปี สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้ bao chon ทำคลิปดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาดูกันนะครับว่าการคาดการณ์ปริมาณ ผลผลิต และการบริโภคน้ำตาลของทั้งโลกนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับมาวิเคราะห์สถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆนะครับซึ่ง ในปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ดทับสองพันยี่สิบสอง นั้น คาดการณ์ปริมาณน้ำตาลนั้นจะมากเกินกว่าความต้องการของผู้บริโภคนะครับซึ่งก็ส่งผลนะครับ ให้น้ำตาลนั้นจะมาก เกินดุลอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านตันนะครับทั้งโลกนะครับ ซึ่งนโยบายของจีนนะครับที่จะเพิ่ม ประชากร ให้มีลูก ได้ถึงสองคนนะครับซึ่งเป็นนโยบายของจีนที่เปิดกว้างมากขึ้นในตอนนี้นะครับก็น่าจะเป็นปัจจัยที่จะทำให้การบริโภคน้ำตาลนั้นเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่านะครับในอนาคตต่อไปนะครับ แต่ในระยะ สี่ถึงห้า ปีนี้นะครับการบริโภคน้ำตาลของจีนก็ยังถือว่าน้อยนะครับเพราะว่า คนจีนส่วนใหญ่ก็ห่วงสุขภาพกันทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชม ซึ่งการคาดการณ์ปริมาณการผลิตและบริโภคน้ำตาลของทั้งโลกนั้นคาดการณ์ปริมาณน้ำตาลของปี สองพันยี่สิบเอ็ดทับสองพันยี่สิบสอง ของทั้งโลกจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดสามหก ล้านตันขณะที่ความต้องการบริโภคน้ำตาลของทั้งโลก อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดแปด ล้านตันส่งผลให้ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ดทับสองพันยี่สิบสอง ผลผลิตน้ำตาลของทั้งโลกจะเกินดุลเกินความต้องการอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านตันนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามคาดว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ดทับสองพันยี่สิบสอง นี้อินเดียจะผลิตน้ำตาลได้มากกว่า สามสิบ ล้านตันแม้ว่าส่วนหนึ่งจะถูกผลักดันไปเป็นเอทานอลแล้วเนื่องจาก มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องและมีฝนตกมากที่สุดในรอบหนึ่งร้อยปีในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาของอินเดียนั่นเองนะครับหลังจากที่อินเดีย ก็ประสบกับภาวะ สถานการณ์ ที่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั้นนะครับการส่งออกน้ำตาลก็ ถือว่าอย่างน้อยนะครับยังไม่ถึงเป้าของอินเดียอินเดียนั้นหันมาส่งออกน้ำตาลมากเพิ่ม ยิ่งขึ้นนะครับก็กลายเป็นคู่แข่งของไทยไปอีก ประเทศหนึ่งนะครับที่ส่งน้ำตาลไปอินโดนีเซียนะครับที่เป็น คู่ค้าของไทยมาโดยตลอดนะครับก็ได้รับ นำเข้าน้ำตาลจากอินเดียเพิ่มมากขึ้นครับ หลังจากที่ไทยนั้นประสบปัญหาสภาวะอากาศที่แห้งแล้งนะครับผลผลิตอ้อยตกต่ำนะครับ และน้ำตาลก็น้อยนะครับก็เลยส่งผลให้อินเดียนั้นเข้าไปแทรกในตลาด ของน้ำตาลได้ตอนนี้นะครับซึ่งอินเดียนั้นผลิตน้ำตาลได้มากมายนะครับการบริโภคในประเทศก็อยู่ที่ประมาณสิบสี่ล้านตันเท่านั้นนะครับของอินเดียและก็ส่วนหนึ่งนำไปผลิตเป็นเอทานอลนะครับแล้วก็ส่วนที่เกินมาก็ส่งออกนะครับแต่ก็อินเดียก็ประสบปัญหาคล้ายๆกับหลายประเทศนะครับที่การส่งออกนั้นยากลำบากเนื่องจากสถานการณ์ ติดโรคระบาดโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็รอดูสถานการณ์ต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชม